สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้จะพามาเก็บเห็ดครับ เห็ดผึ้งครับ ผึ้งวันนี้สามชนิดสี่ชนิดเลยครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งขมิ้นครับ เดี๋ยวจะไปแกงให้ดูครับพี่น้อง ตระกูลเห็ดผึ้งนั่นแหละ อาจจะมีเห็ดเผาะ ช่วงนี้เห็ดเผาะที่บ้านผมออกช้าครับ <laughs> เขากินกันหมดละ ที่บ้านผมจองเอาไว้อยู่สองจุดสามจุด ยังไม่งอกเลยครับ เดี๋ยวจะไปดูครับ ขากลับ ตรงนี้มาเห็นเห็ดขมิ้นครับ เห็ดผึ้งขมิ้น นี่ก็สุหมดละ อันนี้ก็สุ นี่ก็สุ ข้างบนมันก็สุนู่น สุแล้ว เขาไม่รู้จักหรือเปล่าครับ รอยทางเขาเดินขึ้น ไม่รู้จักหรือเปล่า ก็เลยไม่เอา ตระกูลเห็ดผึ้ง โอ้โห ติดใบไม้ นี่ ดูข้างในก็รู้ เห็ดขมิ้น ผึ้งขมิ้น เดี๋ยวไปเลือกดูครับ อันไหนยังไม่สุก อันนี้ยังนะ ขาอยู่นะ อ๋อ เริ่มช้ำแล้ว ผึ้งครับ เริ่มช้ำแล้วครับ ไม่มีของใส่ครับเนาะ มันเป็นเห็ดสามชนิดเลยครับ อันนี้ผึ้งคราม ผึ้งขมิ้น อันนี้ผึ้งขม นี่ อันนี้เป็นผึ้งขมครับ สีม่วงๆ อีกชนิดหนึ่ง นี่อีกชนิดหนึ่ง อันนี้ผึ้งขาลาย อันนี้หวาน นี่ก็ขาลาย ผึ้งขาลาย ผึ้งขาลาย ผึ้งขม ผึ้งขมิ้น ไม่มีของใส่ครับ มาหาผึ้ง เอาพอไปแกงก่อน เดี๋ยวจะแกงให้ดูครับ มาตรงนี้อีก สงสัยเขาไม่รู้จัก เลยเขาเอาหน่อโจดข้างบน นี่ครับ เห็ดอยู่ข้างล่างเนี่ย สองดอก อร่อยเลยละ เคยกินแล้วครับ ไม้ ผึ้งขมิ้น แซ่บอีหลี นี่ ดอกไม่ใหญ่แฮะตรงนี้ ดอกไม่ใหญ่ ดอกละคลำ ตะกร้าก็ไปแล้วมา มีตะกร้าหาผึ้ง แล้วก็หักหน่อโจดด้านบนนู่น หดมาตรงนี้สามดอกเลย หัวเตอเลย มีกอหญ้า เห็ดผึ้งขมิ้น เห็ดผึ้งคราม นู่นทางในนู่น กรอบอร่อย เปลี่ยนสีแล้ว ค่ำแล้ว อันนี้เป็นเห็ดผึ้งอะไรเนาะ อีก ผึ้งอะไรเนาะ ตระกูลเห็ดผึ้งไม่เบื่อ ไม่มีเบื่อ อ๋อ ผึ้งคราม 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 ดอกนี่ เอ๊ะ ตรงนี้ เห็ดผึ้งขม โอ้ย เอ๊ะ สามดอกเลยแล้วนี่ ดอกหนึ่ง เก็บไปก่อนเถอะเนาะ ถึงมันขม เดี๋ยวลองต้มดูครับ ที่เขาบอกมานั่นแหละ จะใส่อันนั้น ใส่กล้วย ลองต้มใส่กล้วยดู มันจะหายขมเลย กล้วยดิบ ดอกยังงามครับ เออ อดใจไม่ไหว อ๋อ กิ่งเป็น อดใจไม่ไหวใช่ไหม อ๋อ นั่นๆๆ <laughs> อ้าว ใหญ่ โอ้ แข็งปึกดีกิน แต่เสียอย่างเดียวมันขม โอ้ เห็ดผึ้งสามชนิดเลย เอ้า ไปทำกินไม่ได้แล้ว ไม่ได้ไปขายเนาะ โอ้ ดู โอ้ แข็งปึกดีแท้ ไป เดินทาง พี่น้อง ฝนจะมาแล้ว ดำมืดเลย เดี๋ยวได้จับอึ่งอีก <laughs> วันนี้วันที่ 7 ครับ 7 สิงหา ที่อื่นอึ่งอาจจะหมดแล้วครับ เดี๋ยวเราไปทำกินเห็ดกันเลยครับ ก็มีคอมเมนต์อยากให้ทำกินนะครับ เห็ด นี่ครับ ตะกร้าหาผึ้งไปหาเห็ด <laughs> เห็ดสามอย่างครับ เห็ดผึ้งขม นี่ครับ เห็ดผึ้งขม ยังสวยครับ แข็งดีครับพี่น้อง แต่จะลองต้มดูครับ ถ้าหากว่าหายขม จะหาเยอะกว่านี้ครับ สำหรับเห็ดผึ้งขม นี่เห็ดผึ้งขมิ้น และผึ้งขาลาย นี่สามชนิดเลยวันนี้ อันนี้เห็ดเผาะ อ๋อ เห็ดเผาะก็แกงใส่หน่อโจดพอดีเลย ยังไม่ได้ถ่ายดูสัก จักอ่อนหรือแก่ดู อ่อนอยู่นะ ตอนนั้นยังแก่อยู่ ขาวๆ อยู่เลยเนาะ เราจะไปผ่าดู ก็มีแก่มีอ่อน อันนี้เบาแล้วนี่ แก่ มันขาวๆ เออ นี่ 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 อย่างเงี้ย นวลๆ เนี่ย อ่อน มีอ่อน มีแก่ ไป เราไปทำกินกัน เห็ดเผาะครับพี่น้อง เขากำลังล้าง เรามาผ่าดูของเขา อันนี้นะแก่ อันนี้ นี่เดี๋ยวจะผ่าดู มีแก่มีอ่อนครับ อันนี้อ่อน ผ่าดูสองลูก สองหน่วย อันนี้อ่อน อ่อน อันนี้น่าจะแก่ ดูสิ ดูสิครับ โอ้ กระเด็นเลย อันนี้แก่ อันนี้แก่ อันนี้อ่อน โอเค เดี๋ยวเราแกงกัน เห็ดผึ้งด้วย อันนี้เป็นเห็ดผึ้งขมกับเห็ดยูคา เห็นมันสวยดีครับ แต่ละดอกแต่ละตุ่ม เห็นมันสวยดีครับ แต่ละดอกแต่ละตุ่ม อันนี้เป็นกล้วย กล้วยดิบทุบ ลองดูสูตรนี่ เคยใส่ใบฝรั่งแล้วครับ สามสี่น้ำก็ยังขม เอาลองสูตรนี่ กล้วยดิบทุบ สามลูก อันนี้ก็ทุบสามลูก อ๋อ เดี๋ยวจะต้มสักสองน้ำครับ รอลุ้น จะหายไหม อ๋อ ถ้าหายขมจะเก็บมาอีก น้ำที่สอง สามลูกเหมือนเดิม กล้วยทุบ <laughs> ลองดู ใบยะนาง ข้าวสารแช่น้ำ ตำเข้าไป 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 น้ำเปล่า แล้วก็ใบยะนาง แล้วก็ข้าวสารที่ตำ แล้วก็กรองหรือเปล่า อันนี้คือกระชาย กระเทียม หอม
ใส่เลย
อันนี้เป็นหน่อไม้ หน่อโจด
เอาไปปรุง จะใส่เครื่องไปเลยเหรอ ข้างไฟ
อ๋อ จะปรุงก่อนเนี่ย
ใส่เครื่องเหรอ ข้างไฟ
กองใบยะนาง
น้ำยะนาง
ใบบ่ นี่ครับ เป็นเห็ดเผาะอ่อนแล้วก็แก่รวมกันเลย หนึ่งเห็ดผึ้งสองชนิด อีกชนิดหนึ่งยังต้มอยู่ พีละ อันนี้ขม รอลุ้น จะหายขมไหม นี่น้ำที่สองละ น้ำปลาร้า คู่ครัวคู่ไทย ขาดไม่ได้
โอเค เดี๋ยวข้างไฟ
เดี๋ยวรอสักครู่ ข้างเตา ข้างไฟเรียบร้อย เดี๋ยวใส่พริกแกงกัน เอาละ พริกแกง พริกแกง พริกแกง
อย่างเผ็ดเลย เดี๋ยวน้ำเดือดก็จะได้ใส่เห็ดพี่น้อง
เห็ดผึ้งขมิ้นและเห็ดผึ้งขาลาย เห็ดเผาะ เห็ดเผาะก็ไม่ได้ถ่าย ไม่เป็นไร ปรุงเครื่อง รสดี
ผงนัว
ผงชูรส ตามชอบ น้ำปลา ตราอะไรไม่รู้
คนเลย รอเห็ดสุก
อันนั้นหน่อโจดเราเอาไปต้มแล้วก็กินจืดแล้วนั่นแหละ แล้วค่อยเอามาแกงกับเห็ด ที่นี่ก็รอแค่เห็ดเผาะกับเห็ดผึ้งแหละมันสุก เหลือๆ เราก็ใส่แคบหมูครับ ใบชะอม ใบโหระพา ปิดท้ายรายการอีกสักครู่ แคบหมูหนึ่งถุง ถ่ายไกลไม่ได้อะ อุ้ย ร้อน เข้ากล้อง สุดท้ายแล้ว
โอ้ ตก
โหระพากับชะอมหลังบ้าน คือข้างบ้าน เดี๋ยวทีนี้ก็พร้อมเสิร์ฟเลย มาเลย พร้อมเสิร์ฟ อู้ หลายกันแฮะ
เอา ได้เอาขึ้น
มาพี่น้อง บรรยากาศหน้าบ้าน ชะอมก็เก็บขอบบ้านนี่ครับ ไม่ใช่ผมปลูกหรอก ยายปลูก ก็หากินง่ายๆ ครับ ถ้าไม่ดิ้นรนอะไรมากมาย กับข้าวที่บ้าน ก็ตอนเก็บก็ไม่เน้นตอนเก็บหรอกครับ เน้นตอนทำกินนี่แหละ ผมจะลองขมก่อนเลย สองน้ำครับพี่น้อง เห็ดผึ้ง ผึ้งยูคาเนี่ย ผึ้งขม ต้มใส่กล้วยดิบ ทีละสามลูก สามลูก <laughs> มา มาเลย มันต้องแยกครับ ต้องแยกแกงไปเลย ลองดู ถ้าขม ถ้ามันละขมก็สูตรนี่ก็ลองกันดู มาครับพี่น้อง เห็ดผึ้งขมก่อนเลย <laughs> ขม
ต้มแค่สองน้ำเนอะ ขมมาก
ไม่มากเท่าไหร่นะ ก็ไม่ถึงกับมากนะ กล้วยดิบสองน้ำ ข้างก่อนฝ่ายบัญชีต้มใบฝรั่งครับ สี่น้ำ ก็คล้ายๆ กันนี่แหละ เดี๋ยวขอลองอีกสักอัน ก็ไม่ขมมากนะ ไม่มากแล้วครับพี่น้อง แต่สำหรับคนไม่ชอบขม ขอเลื่อนผ่านได้เลยครับ มันยังติดขมอยู่ อ่ะ ทีนี้มาเมนู
มาดูเห็ด นี่
พระเอกของเรา
แกงหน่อโจดใส่เห็ด
เห็ดผึ้งขมิ้น ผึ้ง แล้วก็ผึ้งขาลาย ตอนนี้เป็นเห็ดผึ้งขมิ้นก่อน แล้วก็เห็ดเผาะ มา พระเอกของเรา บรรเลงเพลงแล้ว มาครับพี่น้อง กินข้าวด้วยกัน
อร่อยเลย
หาผึ้งเหนื่อยๆ มา หิวข้าวด้วยครับพี่น้อง ก็มันไม่ได้ผึ้งเนาะ ก็ได้กับข้าว ก็แค่นั้นแหละ วิถีชีวิตบ้านๆ ของเรา มันมีความนึบๆ ของเห็ด เห็ดผึ้งขมิ้นนะครับ มันเหนียวๆ นึบๆ
กรึบๆ
แบบว่ายังไม่บานเต็มที่นะ ไปขายก็ตุ๋ม ก็บรรยากาศข้างหลังผมก็เป็นนะครับ ทุ่งนา อะไร ทุ่งนาหน้าบ้าน อ้าว มันอะไรล่ะเนี่ย พี่น้อง ไม่ใช่เห็ดเผาะมันอยู่ข้างใน
<laughs> หมวกเห็ดผึ้ง เราเห็ดเผาะ
อ๋อ หมวกเป็นหมวกเห็ด แล้วก็
เห็ดเผาะ
เห็ดเผาะเข้าไปอยู่ข้างใน ทีนี้ก็เป็นเห็ดเผาะ แล้วก็หน่อโจด มาครับพี่น้อง อร่อยดีครับพี่น้อง ผึ้งขาลาย นี่แหละผึ้งขาลายของเรา ผึ้งขาลายครับพี่น้อง
จะเป็นเห็ดผึ้งหวาน สองอย่างนี้จะเป็นเห็ดผึ้งหวาน ไม่ขม
ผึ้งหวาน แซ่บครับพี่น้อง อร่อย รับเมนูในชามนี่นะ อันนี้ใครไม่ชอบขม เลื่อนผ่านได้เลยครับ ผมต้มใส่กล้วยดิบสองน้ำ น้ำละสามลูก ทุบ กล้วยทุบ <laughs> ก็ยังมีรสชาติขมอยู่ เอาครับ พอครับพี่น้อง สำหรับคลิปเก็บเห็ด แกงเห็ด วันนี้ก็เป็นเห็ดผึ้งหวานนะครับ ผึ้งคราม แล้วก็ผึ้งขาลาย แกงเห็ดรวมกันครับพี่น้อง ใส่เห็ดเผาะด้วย พอครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ครับ สวัสดีครับ ชะอมหน้าบ้าน มากินสักคำ มันยังร้อนอยู่นะครับพี่น้อง ก็ยังร้อนนะ แต่มันอร่อย เนี่ย ความกรอบกรอบกรุบกรุบของหน่อโจด